สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านก็กลับมาเจอกันครั้งสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สาม มกราคม หกสาม ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้านะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนะ ก่อนวิเคราะห์วิจารณ์ก็ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีต่อกันนะครับและและก็จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมนำมาให้นะครับนะอาทิตย์นี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับนะคู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้า ณรงค์เดชทรงเดชรถบ้านครับจะพบกับเจ้าไฟพิฆาตอันสุขุมวิทครับ คู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับ ส่วนคู่ที่สองครับก็เป็นการพบกันของเจ้าเพชรสังวานสสมานกาเมนครับจะพบกับเจ้ายอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับ ส่วนคู่ที่สามครับก็เป็นการพบพบกันระหว่างเจ้ามังกรทองสิทธินายกทวีพงศ์จะพบกับเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์ คู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครับส่วนคู่เอกครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเอกลักษณ์สสมานกาเมนจะพบกับเจ้าเพชรพลินสตโต้งปาจีนครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ ก่อนเข้าจานก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวช่วยมวยตู้ครับมวยหูรายเดือนก็ห้าร้อยบาทครับนะรายเสียงก็ สองร้อยบาทเท่านั้นสำหรับสมาชิกที่เล่นน้อยครับเราลดราคาครับนะเนื่องจากสถานการณ์โควิดครับมวยก็ลดลงครับตอนนี้น่าจะเหลือช่องสามกับช่องเจ็ดสี่เท่านั้นครับนะที่ภาคครับ ก็เรามีมากกว่าราคาต่อรองครับ เรามีข้อมูลดีๆให้สมาชิกในสายทุกทิศสุดาครับตัวเงินเล่นไหนครับขาเราเคี่ยวขาหลักเข้าไข่ครับนะตลอดจนอาการนักมวยทรงมวยครับตัวไหนลดเยอะลดนานครับตัวไหนลดฟื้นไม่ฟื้นครับเราจะแจ้งให้สมาชิกในสาย ทราบละเอียดยิบเลยนะครับนะถ้าท่านใดสนใจสมัครหูก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม หนึ่ง สาม สาม เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม หนึ่ง สาม สาม เก้า ครับนะราคาต่อรองครับรับประกันครับราคาต่อรองรวดเร็วว่องไวครับราคากะขาดแม่นยำครับสมาชิก เริ่มจากเลยนะครับคู่แรกครับก็เป็นการพบกันของเจ้าณรงค์เดชครับทรงเดชรถบ้านครับจะพบกับเจ้าไฟพิฆาตอันสกุลวิทย์ครับมาคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับ เจ้าณรงค์เดชทรงเดชรถบ้านหรือว่าเจ้าชลวันครับเกตทรงเดชครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดฉะเชิงเทราครับนะ ครั้งนี้ก็เก็บตัวซ้อมอยู่ที่ค่ายเอ็นนี่มวยไทยครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกได้ในดีครับนะวงนอกก็มีลูกเตะขวาต่อยขวานำครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับนะเข่าในยัดไส้ดีครับนะคีบตีดีครับนะ ระยะประชิดมีหมัดมีศอกเสริมครับที่อันตรายครับนะมาดูครับสามหลังของเจ้าณรงค์เดชครับก็มีแพ้คะแนนเจ้าอำนาจเดชครับสิทธินายกโมดครับนะแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าฟ้าเพชรเลือดแปดริ้วและครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะน็อกยกที่สี่เจ้าเพชรซาอุไดมอนด์เก้าแปดครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าไฟพิฆาตอันสุขุมวิทนะครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดยะโสธรครับนะ ครั้งนี้ก็เก็บตัวไปซ้อมอยู่ค่ายสุขุมวิทยิมนะครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยขวาครับประเภท จังหวะฝีมือครับตั้งรับจับทางครับเตะขวาต่อยขวาครับนะประเภทเจาะยางขว้างกระจกครับอาวุธหนักแรงทุกลูกครับนะต้นต้นลุ้นน้ำน็อกได้ครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นจอมน็อกเอาท์คนหนึ่งนะครับนะ สถิตินี่หกไฟล่าสุดนี่ก็ชนะน็อกถึงห้าครั้งครับนะแล้วก็แพ้ คะแนนหนึ่งครั้งครับมาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าฝ่ายพิฆาตครับก็มีชนะน็อกยกที่สามเจ้าเพชรปิยะเพชรเจริญครับนะแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าเพชรดีลาเอ็มยูเดนและครั้งล่าสุดนี่ก็ชนะน็อกยกที่สองเจ้ายอดมนุษย์นายกเอกท่าสลาครับ คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันครับเจ้านรงเดชก็เป็นมวยอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกได้ในมีครับนะส่วนเจ้าฝ่ายพิฆาตก็เป็นมวยจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางอาวุธหนักแรงครับนะประเภทเจาะยางขว้างกระจกครับ วันนี้ครับ ผมนะครับเบื้องต้นยังชอบไปที่เจ้านรงเดชครับทรงเดชรถบ้านครับนะวันนี้เจ้านรงเดชนี่ชกกันที่หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นี่เจ้านรงเดชนี่จะได้เปรียบเวทครับเพราะว่าเจ้านรงเดชนี่ชกเวทนี้สม่ำเสมอครับ ก็ชกประมาณหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์สม่ำเสมอครับส่วนเจ้าฝ่ายพิฆาตครับก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงครับนะก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงจอมนักเอาคนหนึ่งแต่ว่าวันนี้ครับมาชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นี่เจ้าฝ่ายพิฆาตจะเสียเปรียบเปรียบนะครับเพราะว่าปกติเจ้าฝ่ายพิฆาตก็ชกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดครับครั้งล่าสุดก็มาชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ครับนะที่ชนะเจ้ายอดมนุษย์ ก็คู่นี้ครับต้นกับปลายนะครับเจ้าต้นต้นนี่เจ้าฝ่ายพิฆาตก็ มีโอกาสครับลุ้นกดล่วงกดหล่นครับกดนักกดน็อกครับมีโอกาส กินเต็มนะครับนะแต่ว่า แต่ว่าเป็นมวยที่ว่าชกเกมระยะยาวไม่ค่อยดีนะครับนะยกสี่ยกห้าในชอบหมดแรงครับแล้วก็เป็นมวยที่ว่ามวยแพ้มวยเข่าครับนะสำหรับเจ้าแฝดพิฆาตครับคู่นี้ครับทัศนะเบื้องต้นครับยังชอบไปที่เจ้านรงเดชครับนะต้นต้นนี้บล็อกหมัดบล็อกศอกดีๆครับอย่าไปแลกอย่าไปสวนครับนะเพราะว่ายกหนึ่งของสามนี่เป็นแดนของเจ้าฝ่ายพิฆาตครับซึ่งเป็นจอมน็อกเอาท์ครับนะแต่มองว่าบทเบียดเสียดสีกันไปครับนะเองทีค่าทีครับ วันนี้ยังชอบไปที่เจ้านรงเดชครับวันนี้ได้เปรียบเวทครับรูปร่างช่วงชกครับที่สูงลอยกว่าครับนะ วันนี้ครับ เบื้องต้นครับชอบไปที่เจ้านรงเดชครับทรงเดชรถบ้านครับนะจะเบียดเอาชนะเจ้าฝ่ายพิฆาตครับไปไปครับสมาชิก เดินทางมาถึงคู่ที่สองครับก็เป็นการพบกันของเจ้าเพชรสังวานซอสมานกาเมนครับจะพบกับเจ้ายอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับ เจ้าเพชรสังวานสสมานกาเมนครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดบุรีรัมย์ครับนะเป็นมวยขวาครับประเภทสูงยาวรูปร่างดีครับอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกได้ได้มีครับนะ ประเภทว่าตั้งรับก็ได้ครับนะเดินทำก็ดีครับนะประเภท บู๊เปิดเกมครับวงใน ก็มีไล่แขนกดแขนของหน้าดันแทงครับเข่าในยัดไส้ดีครับกล้าแลกกล้าสวนครับนะระยะประชิดมีหมัดมีศอกเสริมที่อันตรายครับนะไอคิวมวยสมองมวยดีครับสำหรับเจ้าเพชรสังวานครับมาดูครับสามความหลังของเจ้าเพชรสังวานครับก็มีแพ้คะแนนเจ้ายอดมนุษย์นายกเอทัสลาครับนะและก็มาชนะยกที่สี่เจ้ายอดมนุษย์นายกเอทัสลาและครั้งล่าสุดนี่ก็ชนะน็อกยกที่สามเจ้าเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้ายอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดสตูลครับนะ ก็เป็นมวยขวาครับประเภทบู๊เปิดเกมครับนะชกสนุกครับนะเตะหนักต่อยแรงครับนะกล้าแลกกล้าสวนครับประเภทถอยหลังหกล้มครับนะเฉยไม่สนชนอย่างเดียวครับเก้ากระดูกดีครับแต่ว่าเป็นมวยที่ว่าไอคิวมวยสมองมวยจะน้อยไปหน่อยนะสำหรับเจ้ายอดพยัคฆ์ครับนะ มาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้ายอดพยัคฆ์ครับก็มี แพ้คะแนนเจ้าเพชรบันไดสิงห์มาวินครับนะแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้า ศักดิ์เล็กเกตเพชรเดชะและครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้าผลพรัญชัยครับ คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันครับนะเจ้าเพชรสังวานก็เป็นมวยที่ว่าอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกได้ในมีครับนะ ส่วนเจ้ายอดพยัคฆ์ก็เป็นมวยบู๊เปิดเกมครับนะกล้าแลกกล้าสวนครับเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับ วันนี้ครับผมครับ ยังชอบนักมวยฟอร์มสดอย่างเจ้าเพชรสังวานครับนะ ซึ่งเจ้าเพชรสังวานนี่ชกที่ช่องเจ็ดนี่ราคาจะดีมากครับราคาจะนำอาวุธนะครับสำหรับเจ้าเพชรสังวานครับก็วันชกก็จะมีเสียสมานบุญยอครับคอยอัดฉีดก่อนชกครับนะ ก็หน้าเสือก็พอๆกันครับคู่นี้ครับนะแต่ว่าผมมองว่าเจ้าเพชรสังวานนี่ก็ไอคิวมวยสมองมวยครับจะดีกว่าครับประเภทเดินทำก็ได้ตั้งรับก็ดีครับนะส่วนเจ้ายอดพยัคฆ์ครับวันนี้ก็จะได้เปรียบกระดูกที่ชั้นการผ่านมวยครับแต่ว่าไอคิวมวยสมองมวยครับของเจ้ายอดพยัคฆ์นี่จะน้อยไปหน่อยครับนะวันนี้ครับทัศนะเบื้องต้นครับนะชอบไปที่เจ้าเพชรสังวานโซสมันกาเมนครับนะ จะเบียดนะครับเอาชนะเจ้ายอดพยัคฆ์ไปปลายครับสมาชิก เดินทางไปถึงคู่สามครับก็เป็นรองคู่เอกครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้ามังกรทองศิษย์นายกทวิตพงศ์ครับจะพบกับเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์ครับ คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครับคู่นี้ครับเดิมทีครับเจ้ามังกรทองจะพบกับเจ้าตวงทรัพย์สสละชีพครับนะแต่ว่าเจ้าตวงทรัพย์นี่ก็ถอนออกไปครับ ก็ดึงเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์นี่มาเข้าเวรแทนครับนะ เจ้ามังกรทองครับศิษย์นายกทวิตพงศ์ครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดบุรีรัมย์ครับนะ ก็เป็นมวยขวาประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับนะบู๊เปิดเกมครับนะวงนอกก็มีลูกเตะขวาต่อยขวานำครับวงในก็มีแลกแขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับนะเข่าในยัดไส้ดีครับระยะประชิดมีหมัดมีศอกเสริมที่อันตรายครับนะ วันนี้ก็ จะได้เปรียบหน้าเสือครับเพราะว่าเป็นผลผลิตมาจากมวยรอบปูนเสือนะครับสำหรับเจ้ามังกรทองครับมาดูครับสามฝรั่งของเจ้ามังกรทองครับก็มีแพ้คะแนนเจ้าอานัทครับสอเดชพันธ์ครับนะและก็มาชนะรอบยกที่สี่เจ้าอานัทสอเดชพันธ์และครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้าก้องเกียรติทอพันสี่สิบเก้าครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์ครับตัวนี้ก็เป็นมวยโคราชครับนะเป็นมวยสูงยาวรูปร่างดีครับเข่าในอาชีพครับเดินหน้าท้าชนครับวงในมีลูกเข่าในยัดไส้ดีครับนะแทงตระดอกถึงอกถึงคางครับเพราะว่าเป็นนักมวยที่ว่ารูปร่างช่วงชก ดีครับสูงยาวครับชกกับใครก็ไม่เคยเสียเปรียบรูปร่างครับนะแต่ว่าวันนี้ครับก็เสียเปรียบครับเรื่องกระดูกที่ชั้นการผ่านมวยครับนะ สำหรับเจ้ายอดเพชรครับมาดูครับสามพลังของเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์ครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าวันพิชิตอประเสริฐครับและก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปางและครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้าบิ๊กแบงค์ชอโคจฮะอิสุที่ช่องเจ็ดสีครับ คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันครับก็เข่าด้วยกันทั้งคู่ครับเจ้ามังกรทองก็จะได้เปรียบครับกระดูกที่ชั้นการผ่านมวยครับวันนี้ก็เหมือนชกในบ้านครับนะก็จะได้เปรียบหน้าเสือ ส่วนเจ้ายอดเพชรครับก็จะได้เปรียบครับเรื่องอความสดความห้าวครับแล้วก็จะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกครับที่สูงลอยกว่าครับนะ วันนี้ครับผมครับยังชอบครับ นักมวยตัวยืนอย่างเจ้ามังกรทองวันนี้ครับชกน้ำหนักที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นี้เจ้ามังกรทองจะได้เปรียบเวทครับนะเพราะว่าชกน้ำหนักนี้สม่ำเสมอครับเป็นเวทเก่งของเขาเลย ส่วนเจ้ายอดเพชรก็ชกเต็มที่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับวันนี้ปีนเวทมาชกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นี่ผมมองว่าเจ้ายอดเพชรนี่ก็จะเสียเปรียบเวทครับนะ เป็นมวยที่รูปร่างสูงยาวครับแต่ว่าน้ำหนักชกนี่น้อยนะครับสำหรับเจ้ายอดเพชรครับนะ วันนี้ครับเบื้องต้นครับทัศนะออกไปที่เจ้ามังกรทองครับนะได้เปรียบ หน้าเสือครับได้เปรียบกระดูกที่ชั้นการผ่านมวยครับนะได้เปรียบการเตรียมตัวที่ดีกว่าครับนะ แล้วก็มองว่าเจ้ายอดเพชรนี่เป็นมวยที่ว่าแพ้หมัดแพ้ศอกครับไฟล่าสุดนี่ก็ ที่ชกกับเจ้าบิ๊กแบงนี่วันนี้วันนั้นก็ต้นๆนี่ก็ออกนำไปราคานำไปก่อนครับแต่ว่าโดนหมัดโดนศอกเจ้า บิ๊กแบงนี่ก็เจียนอยู่เจียนไปครับนะวันนี้เจ้ามังกรทองนี่มีหมัดมีศอกด้วยนะครับนะไม่แน่ครับคู่คิดคู่นี้ครับนะถ้าเจ้ามังกรทองนี่ออกหมัดออกศอกบ่อยนี่ผมมองว่าอาจถึงน็อกเลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับนะวันนี้ครับเบื้องต้นครับฟันธงครับชอบไปเจ้ามังกรทองครับสิทธินยุทธวิทยพงศ์ครับสมาชิก เดินทางถึงคู่เอกครับก็เป็นการพบกันหลังเจ้าเอกลักษณ์สสมานกาเมนครับจะพบกับเจ้าเพชรไพลินสจโต้งประจีนครับคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ เจ้าเอกลักษณ์สสมานกาเมนครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดศรีสะเกษครับนะตัวนี้ก็ดีกรีแชมป์มวยรอบปูเสือครั้งที่สิบแปดครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับสูงยาวรูปร่างดีครับนะอาวุธมวยครบเครื่องครับวงนอกก็มีลูกเตะต่อยนำครับวงในก็มีแลกแขนกดแขนของหน้าดันแทงครับนะเขาในยัดไส้ดีครับระยะประชิดมีหมัด มีศอกเสริมที่อันตรายครับนะ มาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าเอกลักษณ์ครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าเพชรภาโสโสพิษครับนะและก็มาแพ้คะแนนเจ้าสาวโทสิทธิ์เชฟบุญธรรมและครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าบุญชนะนายกเอกทัศลาครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าเพชรไพลินสจโต้งประจีนครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดชัยภูมิครับนะดีกรีแชมป์ รุ่นเบนตัมเวทครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ประเทศไทยครับ ตัวนี้เป็นมือขวาครับประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนะนอกได้ได้มีครับวงนอกก็มีลูกเตะขวาต่อยขวาครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนของหน้าดันแทงครับนะ ไอ้กีมวยสมองมวยดีครับเหลี่ยมเชิงดีครับนะวันนี้ก็ ชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับจะได้เปรียบเปรียบนะสลับเจ้าเพชรไพลินครับนะมาดูครับสามฝรั่งของเจ้าเพชรไพลินครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าคม ประตักสยามครับซินบีมวยไทยครับนะและก็มาแพ้คะแนนเจ้าเขี้ยวพลันชัยแต่ครั้งล่าสุดเนี่ยก็มาเสมอเจ้าซื่อสัตย์แปะมินบุรีครับ คู่นี้ครับอาวุธมวยทรงมวยจะคล้ายๆกันนะเพราะว่าทั้งคู่นี่ก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นกันทั้งคู่ครับแต่วันนี้ครับผมยังชอบไปที่เจ้าเพชรไพลินครับสจโต้งปราจีนครับนะ วันนี้ครับชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นี่เจ้าเพชรไพลิน ผมว่าได้เปรียบเวทนะครับเพราะว่า เจ้าเพชรไพลินนี่ก็เป็นแชมป์รุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ประเทศไทยอยู่ครับนะวันนี้ชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ก็เหมือนชกที่เวทเก่งของตัวเองครับส่วนเจ้าเอกลักษณ์ครับก็วันนี้ชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์กลางวันนี่ผมมองว่าบีบนะครับนะเพราะว่าเจ้าเอกลักษณ์เนี่ยปกติก็ชกหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบครับวันนี้ชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นี่ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าครับนะต้องดูวันชกวันชั่งอีกทีครับว่าทำน้ำหนักได้ดีแค่ไหนครับนะ แล้วก็เจ้าเพชรไพลินครับก็จะได้เปรียบครับเรื่อง ไอคิวมวยสมองมวยครับนะไอคิวมวยสมองมวยจะดีกว่าครับเพราะว่าเจ้าเอกลักษณ์นี่ก็เป็นมวยที่ว่าใช้กำลังเยอะครับนะใช้กำลังบทเบียดเสียดสีครับ แต่ว่าไอคิวมวยสมองมวยนี่จะเป็นรองเจ้าเพชรไพลินครับ วันนี้ครับเบื้องต้นครับนะทัศนะครับ ชอบไปที่เจ้าเพชรไพลินสจโต้งปราจีนครับวันนี้ครับ สอสมังกาเมนครับส่งมาสองตัวครับเป็นแนวทางการเล่นครับเป็นทิกเล็กๆครับคือเจ้าเพชรสังวานสอสมานกาเมนกับเจ้าเอกลักษณ์สอสมานกาเมนครับ ถ้าเจ้า เพชรสังวานชนะครับ ผมมองว่าวันนี้ครับเจ้าเอกลักษณ์นี่จะแพ้ครับนะแต่ถ้าเจ้าเพชรสังวาน แพ้ครับเนี่ยก็มากดใส่เจ้าเอกลักษณ์เน้นๆเลยนะครับนะสองตัวครับส่วนมากจะชนะหนึ่งตัวแพ้หนึ่งตัวครับนะก็ฝากให้สมาชิกไว้พิจารณาครับ สำหรับมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ครับ สรุปมวยรักมวยชอบครับ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สามมกราคมหกสี่ครับนะคู่แรกครับชอบไปที่เจ้านรงเดชทรงเดชรถบ้านครับส่วนคู่ที่สองครับชอบไปที่เจ้าเพชรสังวานสสมานกระเม้นครับ ส่วนคู่ที่สามครับชอบไปที่เจ้ามังกรทองสิทธินายกทวิตพงศ์ครับวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้ครับนะส่วนคู่เอกครับชอบไปที่เจ้าเพชรพลินสจโต้งประจีนครับ มาถึงครับ ทีเด็ดเสียนใต้ครับสองตัวเน้นๆครับนะ ชอบไปที่เจ้าณรงเดชทรงเดชรถบ้านครับนะและก็อีกตัวครับชอบไปที่เจ้ามังกรทองสิทธินายกทวิตพงศ์ครับนะสองตัวเน้นๆครับณรงเดชทรงเดชรถบ้านครับและก็มังกรทอง สิทธินายกทวิตพงศ์ครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆครับสวัสดีครับ